สวัสดีครับ ปักชำชะอมครับ ในช่วงมรสุม ผมจะเลือกแก่ๆหน่อยครับ เขียวๆนี้ไม่เอา แก่ได้ไม่เป็นไรครับ แต่จะให้อ่อนอ่อนถ้าอ่อนเกินไม่ติดครับ ตัดใต้ตาแตกลงมาสักประมาณหนึ่งเซน สองเซนครับ ผมจะเอาไว้สักสองตาแตกครับหนึ่ง นี่สอง สองตาแตกแล้วจะตัดนี่เลยครับ ขูดหน่อยครับ ตัดใต้ตาแตกเซนหนึ่งแล้วก็ขูดครับ เป็นไปได้ถ้าตัดมาใหม่ๆก็ควรปลูกทันทีเลยครับ แต่ถ้าไม่ได้ปลูกก็ควรแช่น้ำทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อมาผมจะแช่น้ำไว้ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีครับ โดยขั้นตอนต่อมาผมจะเลือกตำแหน่งครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงมรสุม ป้องกันแสงแดดจัด จะให้เขารับแสงช่วงเช้าบ้างนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะให้เขารับแสงได้หน่อยนึง ซึ่งการเลือกตำแหน่งก็ก็จะช่วยให้ท่อนพันธุ์ของเรา ไม่แห้งเร็วเกินไปครับไม่โดนแสงแดด กิ่งพันธุ์เขาก็จะได้เย็นครับ ดินที่เราดินที่เราเพาะชำก็จะ เขาจะได้เย็นครับ อุณหภูมิ ช่วยในการลดอุณหภูมิครับ ขุด ขุดลึกประมาณ สิบเซนติเมตรครับ ขั้นตอนต่อมาใช้ถ้วยครับ โดยดินที่ผมจะเลือกเพาะชำ ผักชำก็จะ ใช้เป็นดินร่วนหน่อยครับดินร่วนซุยหน่อย ทำการกดให้แน่นหน่อยครับ ผมจะเอียงๆหน่อยนึงครับ เพราะว่าผมจะ ผมจะเอาเอาไว้พิง ไม่ให้เขาโยกครับ เอาไว้พิง เอาไว้พิงขอบหลุมเรา จากนั้นนำลงหลุมที่ขุดเตรียมไว้ครับ โดยทำการเช็คให้ท่อนพันธุ์อย่าให้เขาโยกได้ครับ ให้ต้นให้ต้นพันธุ์เขา พิง ขอบหลุมที่เราขุดไว้ครับ ซึ่งจะเป็นการ ซึ่งจะเป็นการป้องกันไม่ให้เขาโยกครับ กดประมาณไม่ต้องกดแน่นมากครับ ขั้นตอนต่อมาผมจะเติมดิน รอบๆถ้วยครับ ซึ่งจะเป็นการช่วยให้ ให้ดินของเราเย็นครับ เติมไปเรื่อยๆจนเต็มครับ ต่อมาทำการรดน้ำครับ โดย โดยรดไปจนกว่า มั่นใจว่า ดินที่อยู่ในถ้วยเราจะชุ่มหมดครับ ชุ่มทั่วกันหมด ผมจะใช้ใบไม้ไผ่คลุมไว้หน่อยครับ ให้เขาชุ่มนานหน่อย รดน้ำไปอีกครับ เพื่อความมั่นใจ ให้เขาให้น้ำเขาได้ชุ่มทั่ว ถ้วย ปักชำของเราครับ ขั้นตอนต่อมาผมก็จะ ผมจะปักหลักคลุมพลาสติกไว้หน่อยครับ ซึ่งการคลุมพลาสติกก็จะช่วย ก็จะดีไปอีกอย่างครับ จะช่วยไม่ให้ท่อนพันธุ์เราของเรา แห้งเร็วจนเกินไปครับ หรือว่าจะเป็นการหมายกันไปในตัวครับ เผื่อว่า ใครจะมาชนมาอะไร คลุมก็ไม่คลุม ก็ไม่ถึงกับ คลุมจนมิดชิดกันไปครับ ผ่านไปสามเดือนแล้วครับ มาดูกันว่า เขาจะมีรากให้หรือเปล่า รดน้ำ เรื่อยๆเลยครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้รด อันนี้ล้มเหลวไปแล้วครับหนึ่งท่อน อาทิตย์ละครั้งเลยครับผมรด ต้นถ้าต้นไหนเขาโยก ถ้าเรารดน้ำไม่ถึงก็ รดน้ำไม่ชุ่มพอถ้าดินของเราไม่นั่นก็ ล้มเหลวครับ อันนี้น่าจะ มีรากแล้วครับดูไปดู ตอนนี้มีแล้วครับ มีแต่ไม่ค่อยเยอะครับ พอดีมัน ถ้าเข้าช่วงปลายฝนต้นหนาวเขาจะ รากเขาก็จะงอกช้าครับ อันนี้ก็ ล้มเหลว ถ้าติดเขาก็จะลำเขาจะเขียวอย่างนี้แหละครับตลอด อันนี้ก็ติดแล้วครับดูราก ถ้าอยากให้ดีก็ควรรดน้ำเป็นประจำทุกๆวันครับ เพื่อลดเปอร์เซ็นต์การล้มเหลว ดินที่เราปักชำก็ควร เลือกหน่อยครับ ให้เขาร่วนซุยหน่อย ถ้าดินถ้าดินแน่นก็ ก็ล้มเหลวได้ครับ อันนี้แห้งหมด ถ้าต้นเขาโยกก็ ไม่ติดครับอันนี้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์รากครับ อันนี้ติดไหมเนี่ย อันนี้ไม่ติดครับ รอดแค่สองต้นเองจากสี่ต้นครับ ไม่ค่อยได้รดน้ำเขา รดน้ำต้องรดให้ถึงครับ สำหรับคลิปนี้ผมเอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ